ศาลอันนี้ไม่มีอะไร อ้าวและศาลนั่นคือ
นั่นอันนั้นแหละค่ะ
ศาลที่เขาเป็นร่างทรง
ที่เขามาตั้ง
ให้ดูฮะ
เขาก็ค่อนข้างจะห่วงไม่ให้ลูกทุกคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาอาหารมาไหว้
ผมไม่เห็น มาก่อนนะไอเนี่ย
เอาอาหารมาไหว้ตรงนี้
อันนี้ศาลผี ผีไงล่ะ
คือไอตัวนี้ ไอสีวลึง อันเนี้ย ถูกไหมพี่นานาคืนนี้เนาะ ก็คือเป็นคนคนเดียวกันที่เอากุมารมาให้เรา
กุมารมาให้
ผมก็ไม่รู้ผมก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีฮะ
เกลียดมากเลยคืออันที่หนูแบบเขียนทุกอย่างไปในรายการอ่ะ คือหนูสัมผัสได้มานานมากที่หนูบอกว่าเวลาหนูเจออะไรเงี้ยหนูก็จะมีเซนส์แบบประมาณเนี้ย หนูไม่ชอบอันนี้
แล้วก็ตั้งแต่อันนี้มาเนี่ยทำบ้านเราหายไปหมด
ตั้งกับน้องตัวเขียวกับอันเนี้ยมาหนูไม่เคยอยากจะกลับบ้านหลังนี้ไม่อยากเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้เสวลึงตัวเนี้ยเขาหลอกกันมาเองใช่ไหม
ไม่แน่ใจไม่
ใช่หนูก็ไม่แน่ใจ
ลองยกไปนอกก่อนได้ไหม
ได้ แต่คือหนูไม่ชอบเขาตั้งแต่เขาเอาเข้ามา
วิ่งอุ้ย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 
นี่ พี่ปาการไม่ดีกับนี่เหรอ
ตอนนี้พี่ปารู้สึกไม่ดีกับอันนี้ด้วย ซึ่งไอ้สีวลึงกับไอ้ตัวกุมารเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกันที่เอาทั้งสองอย่างเนี้ยมาให้
แต่อันเนี้ยคือ
แล้วศาลอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อด้านหลังด้านหลัง
เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่หมอปลากำลังไปตรวจสอบอยู่ตอนนี้นั่นก็คือจุดศาลนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่ามีต้นมะขามใหญ่อยู่เดี๋ยวไปดูว่าหมอปลาสัมผัสอะไรได้ไหมนะครับ
ลูกแขกนะลูก
ศาลอันนี้ไม่มีอะไร อ้าวและศาลนั่นคือ
นั่นอันนั้นแหละค่ะ
ศาลที่เขาเป็นร่างทรง
ที่เขามาตั้ง
ให้ดูฮะ
เขาก็ค่อนข้างจะห่วงไม่ให้ลูกทุกคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาอาหารมาไหว้
ผมไม่เห็น มาก่อนนะไอเนี่ย
เอาอาหารมาไหว้ตรงนี้
อันนี้ศาลผี ผีไงล่ะ
คนที่มาตั้งอ่ะ เขาบอกว่าให้พ่อเอาเงินเก็บอ่ะมาทำอันนี้ตอนนั้นพ่อไม่มีตังก็ต้องไปหากู้เพื่อจะมาทำอันนี้ให้
อันตรายเนี่ยติดไฟด้วยแล้วมีเหล็กไฟจะช็อตไป ศาลผีเนี่ย
พ่อเขาจะทุบอันนี้นะ เขาจะทุบศาลอันนี้
ผีนะ ผีนะพ่อ
ผีนะพ่อ หรือมันลงมีวิธีแก้อย่างอื่นไหมพี่
พวกกระเบื้องให้แตกหมดเลย เฮีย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  เฮีย เฮีย